ระดับการแบ่งส่วนตลาดแบ่งได้4ระดับคือ1การตลาดแบบแบ่งส่วนเป็นการแบ่งตลาดเป้าหมายโดยการแบ่งส่วนตลาดให้ประกอบด้วยกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนกันอาจมองว่าตลาดมีความต้องการที่แตกต่างกันบริษัทต้องจัดผลิตภัณฑ์และส่วนผสมทางการตลาดให้แตกต่างกันสำหรับแต่และตลาดเป้าหมายในกรณีนี้จะก่อให้เกิดข้อได้เปรียบกับธุรกิจเพราะผลิตภัณฑ์และส่วนผสมทางการตลาด จะสามารถสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น 2. การตลาดโดยมุ่งที่ตลาดส่วนย่อยเป็นการมุ่งที่ตลาดกลุ่มเล็กซึ่งมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มตลาดกลุ่มเล็กนี้จะมีคู่แข่งขันเพียงหนึ่งรายหรือไม่กี่รายเท่านั้น ตลาดกลุ่มเล็กจึงเป็นที่น่าสนใจสําหรับบริษัทเล็กแต่อย่างไรก,ก็ตามบริษัทใหญ่ก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้เช่นกันตลาดกลุ่มเล็กส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงพร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าราคาแพงมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจ,จงเช่นมีคุณภาพดีเด่นเป็นพิเศษค่ะ 3. การตลาดท้องถิ่นเป็นการกําหนดกลยุทธ์การตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าในท้องถิ่นหรือแต่ละภูมิภาค เช่นห้างสรรพสินค้าแต่และสาขาจะจัดหาสินค้าและใช้กลยุทธ์การตลาดแตกต่างกันการตลาดท้องถิ่นนี้จะยึดถือลักษณะด้านประชากรศาสตร์ค่านิยมและรูปแบบการดำรงชีวิตของแต่และชุมชนหรือท้องถิ่นเป็นหลักค่ะ และ 4. การตลาดมุ่งเฉพาะบุคคลเป็นการตลาดมุ่งที่ลูกค้ารายใดรายหนึ่งโดยการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ตัวอย่างเช่นการจัดตั้งเว็บไซต์เพื่อให้ลูกค้าสามารถโต้ตอบหรือแสดงความคิดเห็นได้การสร้างฐานข้อมูลของลูกค้าเพื่อใช้เป็นข้อมูลและสามารถค้นหาแนวโน้มตลาดในอนาคตหรือบริษัทคอมพิวเตอร์มุ่งขายให้กับธนาคารหรือสถาบันการศึกษาหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งคะ่ะ